สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะรีบบอกกล่าวแฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน ที่ยังตกหล่นนะคะ เรื่องการลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ ด่วนที่สุดเลยค่ะ ด่วนมากๆเลยนะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากบัตรประชาชนไม่ถูกต้องกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จเราไม่ทิ้งกัน กลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนค่ะ ผู้ที่มีบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง เตรียมพิจารณา สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ พิจารณาเยียวยาให้ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอบใหม่ค่ะ มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเนื่อง สาม เดือน ในโครงการที่เราไม่ทิ้งกัน ผ่านการลงทะเบียนใน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ที่ได้มีการทยอยจ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องจนถึงตอนนี้ถือว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของโครงการแล้วจ้า ในวันที่สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ กระทรวงการคลังได้ทำการโอนเงินให้กับผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจากมาตรการเราไม่ทิ้งกัน ที่ผ่านเกณฑ์และสถานะเปลี่ยนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วจ้า เนื่องจากเป็นเงินเยียวยา สาม เดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ ในกลุ่มที่โอนเงินเยียวยาไม่สำเร็จ และกลุ่มชื่อบัญชีที่ไม่ตรงกับชื่อนามสกุลที่ลงทะเบียนที่อยู่ในกลุ่มนี้ ผูกพร้อมเปย์กับบัตรประชาชนหรือแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมธนาคารอะไรก็ได้ที่ตรงกับชื่อลงทะเบียนนะจ๊ะ โดยมีผู้รับสิทธิ์ที่ผ่านเกณฑ์ในกลุ่มดังกล่าวทั้งสิ้น สี่หมื่น รายสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่ตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาแล้ว เปลี่ยนสถานะนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงการคลังโอนเงินเยียวยาจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เช่นเดียวกันภายในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยามาตรการสอบสถานะโอนเงินเราไม่ทิ้งกัน ได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะจ๊ะ นะคะ แล้วก็ ผู้อำนวยการนะคะสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะเปิดเผยว่าจนถึงวันนี้มาตรการเป็นเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในโครงการเราไม่ทิ้งกันถือว่าปิดโครงการในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาโดยกระทรวงการคลัง มีการเยียวยา ได้ดำเนินการมาตรการลุล่วงไปแล้วนะคะกว่า เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาตรการการจ่ายเงินเยียวยาโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ ประมาณ ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านในการเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์ลงทะเบียน ยี่สิบสองจุดสาม ล้านนะคะ นี่ล่ะค่ะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการบัญชีไม่ตกหล่นนะคะหรือชื่อที่ลงทะเบียน นะคะไม่ตกหล่นดำเนินการโอนเงินให้ได้กลุ่มนี้ยังค้างอยู่อีกจำนวนหนึ่งเราเองก็ จะพยายามนะคะเขาจะพยายามโอนซ้ำให้ได้เยอะที่สุดขณะเดียวกันนั้นในกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนผู้รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันที่ไม่ผ่านเกณฑ์อีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านจะมีการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการแล้วจ้า นะคะ ในวันพฤหัสวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อหารือหรือวิธีการที่จะทำอย่างไรให้สามารถดำเนินมาตรการนะคะให้ครบถ้วนที่จะไม่ตกหล่นเลยนะคะนอกจากนี้ในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะคะกระทรวงการคลังจะได้รับทำสรุปข้อมูลรายละเอียดโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะเพื่อชี้แจงต่อสื่อมวลชนอีกครั้งต่อไปก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านที่ตกหล่นขอให้ทุกท่านได้รับเงินนะคะเป็นขวัญเป็นกำลังใจที่จะได้รับเงินเยียวยาในการช่วยเหลือในครั้งนี้ของรัฐบาลนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ บ๊ายบาย